ทีมคิดว่า ทีมคิดว่าเขาชอบผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงอะ
เอา ตัวสับสนอะไรเปล่า
ไม่เชื่อ
ตัวเมาอะไรเปล่า กี่ตัวชอบผู้หญิงจริงดิ
ก็สวัสดีคนไทยเชื้อสายปลาดุกทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งทีมอีกแล้วนะคะ ตอนนั้นเราเราแบบเราแบบเว้นหายจากการที่แกล้งทีมไปหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งทีมเหมือนเดิมโดยการที่บอกทีมว่า เราอ่ะชอบผู้หญิง แล้วตอนนี้อ่ะเราอ่ะกำลังคบกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่
ก่อนที่จะดูคลิปก็ดูเว็บนี้ก่อนนะคะ เว็บนี้ก็คือเว็บ เอ็ม วี พี Zone นะคะ เป็นเว็บที่มีตู้สุ่มตู้หมุนอะไรเยอะแยะมากมายเลย เอาดีเว็บนี้ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปหมุนของรางวัลนะคะ ตอนแรกก็ต้องกดเข้าสู่ระบบก่อน พอเข้ามาหน้าตาของน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เครดิตเรายังเป็นศูนย์อยู่นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เติมเงินเข้าเว็บเนาะ เราจะเติมเงินโดยการคลิกเข้ามาคำว่าเติมเงินข้างบนตรงนี้นะคะ หลังจากที่คลิกเข้ามาก็จะมีช่องทางการเติมเงินมากมายเลยนะคะ ส่วนเรานะคะจะเติมเป็นเติมเงิน True Money Wallet นะคะ โอนเงินไปที่เบอร์นี้แล้วนำเลขอ้างอิงมากรอกตรงข้างล่างตรงนี้เลยจ้า เติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่หน้าหลักของตัวเกมเอ้ยตัวเกมถุยตัวเว็บนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เกมสุ่มของตรงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่เราจะเล่นอันแรกนะคะ สุ่มของรางวัล Free Fire สุดพิเศษนะคะ ในการหมุนหนึ่งครั้งใช้แค่สิบเครดิตนะคะ เราจะมาลองหมุนดูว่ามันจะเกลือหรือว่ามันจะดีกัน หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ได้ปะวะ เฮ้ย เอา หมุนครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะคะ โอ้ย จะหลอกปะวะเนี่ย มา หมุนครั้งที่สองมา อืม ได้ปะวะ อย่าบอกนะว่าไม่ได้เหมือนตะกี้อ่ะ เฮ้ย แต่เว็บเขาไม่เกลือนะ นี่ไง บอกแล้วไม่เกลือ ร้อยเจ็ดสิบสอง diamond ยี่สิบบาท เออ ได้อยู่ได้อยู่ เราจะมาหมุนครั้งที่สามกันนะคะทุกคน เผื่อแบบได้แบบสามพันกว่าเพชรอะไรเงี้ยคุ้มเลยนะเว้ย เอ้ย เฮ้ย เออ เออ สวย สวย นี่คือเว็บ เว็บกำลังหยอก หยอกเรานะคะ คนรักกันก็ต้องหยอกกันแบบนี้ เฮ้ย จริงจัง สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด diamond ตะกี้กูพูดเล่นเฉย โอเค แป๊บนึง ขอรวมสติก่อน เอ่อ อะไรวะ ถ้าเราจะดูรางวัลนะคะ ให้เราคลิกมาตรง ตรงไหนวะ ตรงดูรางวัลทั้งหมดตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีเลข อ่ากาลีนาให้เรา แล้วก็จะไปเติมใส่ อ่า ของกาลีนา เรียบร้อย แค่เนี้ย ง่ายจังวะ
โอเค ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยิน
อ่า น้องยามช่วยอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรล่ะคะ
<laughs> ไอ้ายนะไอ้ายนะสิ สีแกงที่บอกว่าไอ้ายนะมักผู้หญิงและไอ้ายตอนนี้ไอ้ายกำลังคบกับแยมอยู่คบกับแยมได้ได้จักเดือนดีวะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเนาะเหรอฮัลโหล
หืม
เล่นเล่นเกมกับเขาได้ไหมตาหนึ่ง
ได้ได้ จะเล่นอะไร
เล่นธรรมดาแยมอยากเล่นด้วย
โอเคเอาอีกคนหนึ่งอ่ะ
ไม่มี
นี่ก็สามคนก็ได้มั้ง
สามคนเหรอ คิดถึงแยมจังเลย
มาหาสิ
<laughs>
คิดถึงอะไรปะ
คิดถึงแยมไง
ไม่เล่นด้วยกันนานเนาะ
อืม
โอเคโอเค
ทีม
อืม
วันนี้เขามีเรื่องเขาเขามีเรื่องสำคัญจะมาบอกทีมด้วย
อะไร
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเราสามคน
สอง
สาม กับแยมด้วย
อ่ะ เอา แย่มาเลย
ความความจริงอ่ะทีมเห็นในเฟซใช่ไหมที่เขาแบบแชร์รูปผู้หญิงมาเยอะๆอ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
ทีมคิดว่า ทีมคิดว่าเขาชอบผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ผู้ชายก็ตัวแชร์ดูชุดไม่ได้เหรอ
แชร์แชร์ดูชุดอะไร
ก็เห็นจะแชร์แบบพวกชุดพวกอะไรเงี้ยก็นึกว่าดูชุด ทำไมอ่ะ
ทีมไม่คิดว่าเขาชอบผู้หญิงมั้ง
ไม่
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงอ่ะ
เอา แล้วทำไมถึงไปชอบผู้หญิงอ่ะ ฮะ
อ้าวทีมทีมก็ถามแยมดู เขาอ่ะ เขา
อืม
เขาว่าเขาจะพูดนานแล้วว่าเขาอ่ะคบ คบกับแยม นานแล้ว
คบเลย เอา
ใช่
ใช่คบกันนานแล้ว
เอา
เขาคบกับ ถ้าเขากับทีมได้วันที่ยี่สิบหกก็หกเดือนใช่ไหม
จริงวะเนี่ย
จริง คบกันนานคบกันก่อนที่พี่ลักกี้จะคบกับพี่ทีมอีก
เขาทำไมไม่เคยรู้ว่าตัวชอบผู้หญิงวะ ต้องพูดจริงวะเนี่ย ฮากี้
ใช่ เขาคบกับ เขาคบกับแยมนานแล้วตัว
เอ้า มีตัวไม่เรียกว่าหน้า
ชีรัก รักก็ยังชี
เขาขอโทษที่รัก
โห
เขาก็เห็น
พี่เขียนในเรื่องพื้นฟูเขาเนาะ
ที่รักมันเกิดมาแล้ว
พื้นฟูเนาะ พี่เขียนมาเก็บได้ไหม
เขา เขาสับสนมากเลยแต่ตอนนี้เขาคบกับแยมมาเจ็ดเจ็ดเดือนแล้วเพิ่งเพิ่งเจ็ดเดือนวันที่สามเดือนหน้าก็แปดเดือนละ
เก็บข้างบนเนาะ เอาสวย
กี้เป็นไรเนี่ย
เป็นอะไร
อืม
เอ้า ตัวสับสนอะไรเปล่า
เอ้าไม่เชื่อเหรอ
ตัวเมาอะไรเปล่า อยู่ดีมาบอกอย่างนี้ให้จะไปเชื่อวะ
เอ้าเขา ที่มีรหัสเฟซเขาใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ได้เข้าไปดู
แยมก็มี
เอ้า
เขาเขาก็มีของแยมแต่ว่า เขาอะไม่ได้คุยกับแยมในเฟซ
เอาแล้วทำไมก็ก็เห็นคุยกันก็นึกว่าเป็นน้อง
ปุ๊ก
เอาก็ ตอนแรกตอนแรกก็เป็นน้อง
ก็ไอ้
เขารู้จักแยม พอๆกับ
ก็ตัวรู้จักน้อง
พอๆกับ
ก่อนเขา
ตอนที่รู้จักทีม เขาเขารู้จักทีมช่วงเดือนเดือนมกราใช่ไหม
อืมก็เห็นอยู่ทำไมว่าโทรหากันบ่อยเอง
แล้วเขาอะ รู้จักแยมตอนสร้างแคนก็ช่วงเดือนกุมภาตอนนั้นเขาไม่ได้คุยกับทีม ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วเขาก็คุยกับแยมแล้วมันก็รู้สึกยังไงไม่รู้ก็เลยพูดกับแยมว่าเออแยมถ้าถ้างั้นถ้างั้นเราเราสองคนมาคบกันนะแยมก็บอกว่าแยมมันก็ชอบผู้หญิงอยู่
โห กี่ตัวชอบผู้หญิงจริงนี่
แต่ในใจเขาก็ยัง
อ๋อ
ชอบผู้หญิงอยู่ นิดนึงมั้ง
เอาแล้วทำไมเขาไม่เคยรู้อ่ะ
ไม่รู้แต่เขาไม่ได้บอกทีมเลยครั้ง
ก็เห็นแบบโทรคุยกันก็นึกว่าแบบคุยงานคุยเรื่องแค้น
ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนเขาอะเขาเขาจะเลิกกับน้องมาแล้วแต่น้องมัน มันบอกว่ามันไม่อยากเลิก แล้วเขาก็ไม่ได้อยากเลิกกับทีมด้วย นะ
เอา
แยม
ใช่
แล้ว แล้วจะให้เขาทำไงอ่ะ
อีกอย่างเราก็มาหากันบ่อยด้วย
แยม
ก็บ้านอยู่ใกล้กัน
แล้ว อืมแล้วอยู่จังหวัดเดียว
ใช่
อืม
ทีมเป็นไรป่ะ
เป็นดิ
เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
เขา เขาไม่ค่อยแน่ใจ เขาเขาก็ชอบน้องมานะเว้ยแต่เขาก็ไม่ได้อยากทิ้งทีมแบบนี้หรอก
เอา ตัวก็ต้องเลือกเดี๋ยวว่า ใครทักคนอ่ะ
เขาก็ไม่ได้อยากเลือก
เดี๋ยวเขาไปให้
เธอว่าเธอจะรักฉันไหม ก็แค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไป ก็ฉันเองมันเป็นไอตัวปัญหา
ตัวก็อยู่กับน้องก็ได้
ทีมจะไปจริงอ่ะ
ก็กะ อืมก็กะว่าจะมาเล่นตาเดียว
ทีม
ที่รักมีตัว
ตรงไหน
ข้างหน้า ที่รักสู้
โอ้ อืม กระทะ <laughs> กระทะกู เอาทีมทำอะไร อืมเขาเขามีอะไรจะสารภาพ
อ่า ปะปะปะ
ที่รักที่รักสารภาพดูว่าเขาเป็นยังกัน
ชิบ
ๆเราเป็นแฟนกัน
อ๋อ ลองเป็นแฟน
ใช่เรา
ก็ว่าไงตัวแต่งตัวผู้ชาย
เราเป็นแฟนกัน
ตัวโอ้
หยอกเฉยๆไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราชอบผู้หญิงจริงทีมจะว่าไง
อะไรนะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งชอบผู้หญิงจริงอ่ะ
ไม่เอา โอ้ยีหาพูดอ่ะ
เขาเขาเขาเคยชอบผู้หญิงนะเว้ยเขาคบกับผู้หญิงด้วย ช่วงหนึ่ง
โอ้
แต่
เออ
เอาไอ้เหี้ยเอาเนี่ย
เอา
โอ้ยเนาะ เปิดไปหา
หาย
บ๊ายบายคนดูคลิปหน่อยแยม
บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ
อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ
บ๊ายบายค่ะ